สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จะมาผัดเส้นพาสต้านะ รอพี่ต้นบุญเดี๋ยวพี่ต้นบุญกลับมาตอนเที่ยง พี่ต้นบุญต้องกินข้าว เพราะว่าไม่ได้กินข้าวที่โรงเรียน อย่างแรกเลยที่แม่ใส่ก็คือน้ำมัน น้ำมันอันนี้ก็จะหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าในเยอรมนีทั่วไปนะคะ อันนี้มันมีโอเมก้าไตรเนาะ โอเมก้าไตรแล้วแม่ เอ๊ะ โอเมก้า3นั่นเอง กล้องซูมไหมอะ ซูมไหมเอ่ย เนี่ยนะ แล้วแม่ก็จะใส่อันนี้เข้าไป จะใส่เนยก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำมันอันนี้ก็ใส่เนยก็ได้ รอให้น้ำมันร้อนนิดนึง ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีน้ำมัน แล้วก็มี หอมซอย ไส้กรอกนะคะ ไส้กรอก แล้วก็เส้นพาสต้าที่แม่ต้มไว้แล้ว อุ๊บอะล่ะ ต้มไว้เรียบร้อยแล้ว พอน้ำมันเดือดก็ใส่ หัวหอม หอมซอยใส่ลงไปได้เลยนะคะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ ก็ใส่ไปเลย กระเทียม เอ้ย หอม พูดผิดอยู่เลย กระเทียมนี่ไง หอมนะ ใส่หอมลงไปเลย แม่ขอเปิด เครื่องดูดอากาศนิดนึง ผัดให้หอม สุกนะคะ แล้วก็หอมเชียว แล้วก็เริ่มใส่ ก็ใส่ ไส้กรอกลงไปเลยค่ะ ใส่ไส้กรอกลงไปได้เลยนะ หอมมากเลย พอน้ำมันเนี่ย น้ำมันอันนี้มันจะหอมอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ใส่ เส้นพาสต้าต้มไว้นะคะมันจะมีสีหลากหลายอันนี้แม่ซื้อมาจะมีพวกแครอท แล้วก็ฟักทอง อะไรอะบรอกโคลีมันฝรั่งนะคะ เป็นที่เขาทำ จากผักผลไม้อะ ก็ใส่แล้วก็ผัดลงไป หอมแล้วหอมมากเลย แม่จะใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ เพราะกระทะมันแห้งนิดนึง น้ำไปนิดนึง แล้วก็ใส่เกลือ นะ เกลือ ใส่เกลือนิดนึง ให้รสชาติแต่จริงๆรสชาติมันมีรสชาติตอนที่แม่ต้มเส้นพาสต้าแม่ใส่เกลือไปแล้วนิดนึงมันก็จะมีรสชาติอยู่แล้ว แล้วก็ใส่พริกไทย ใส่พริกไทยลงไปนิดนึงนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วปิดไฟได้ง่ายไหมคะง่ายมาก ง่ายมากอร่อยด้วย จริงๆมันก็อร่อยอยู่แล้วนี่มันเป็น ไส้กรอกที่นี่เขาจะเรียกว่า Frankfurter Wurst หรือไส้กรอก ไส้กรอกจากแฟรงก์เฟิร์ตนะมันชื่อ Frankfurter Wurst What หล่นไม่เป็นไรใส่ไปเลย อันนี้มันไม่มันสะอาดอยู่แล้วเพราะว่าแม่ทำความสะอาด ทุกครั้งเวลาทำอาหารนะ รอก็เสร็จแล้วรอแค่ลุงวินกลับจากโรงเรียนก็ ทานได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ